สวัสดีครับผม นี่ครับผมเตรียมพันธุ์อ้อยไปสามครับ โดยวันนาพาเพลิน นี่นะ เออ นี่ครับ อ้อยที่ได้ปลูกมันบ่เกิด เขาเจ้าก็เลยสิเตรียมไปสามครับ คุณน่ะ วันนา บ่สนหน้าผีหน้าพรหมใดเลยเนี่ย ไอ้เขาเจ้าว่าวัดภูกุ้มเขาวันที่ 23 มีหมอลำเด้ วัดภูกุ้มเขาแหม เขาเจ้าถืกหวย เขาเจ้าจ้างหมอลำมา ก็สิถืกหลายล่ะคือ เจ้ามาจับไข่คือ นี่ครับ เตรียมลำอ้อยไปสามนะครับ หม่องมันบ่เกิดครับ พอบ่ล่ะสอบเดียวนี่ไง โอ้ ได้ย้อนตะวันหน้า ทั้งสวยทั้งงามทั้งเก่ง เออ มื้อใดหยุดยายกายว่าไปเสียหญ้าอ้อยให้ลาว
โอเค ไปแม่นมื้ออื่นเนี่ยเฮาอ้าย
บ่
ถามบอกความกันบ่ได้ตัดเฮาไปมื้อเนาะ
จะเข้าสิความ
มันตาย
นี่ครับผม ตัดเป็นท่อนแล้วนี่ ยายก็เก็บใส่สอบ ใส่สอบ
แต่ว่ามันซุ่ม มันทั้งฝน ฝนตกทั้ง
มันซึมค่ะ มันซุ่มคักบ่ยาย มันเลยบ่เกิดเนาะ
แม่น มันฝนชื้นลงมา
ทางใด
ทั้งปั๊มน้ำมันทางสี
เอาฝนตกติ
ฝนตกก็ตกตอนมันอันตกอีก 2 อาทิตย์นี่ล่ะฝนตก
สิหาลำมันอ่อน
เดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งอ้อยเจ้าของอยู่นี่ โคกหมูนี่
เอาไปสามให้มัน
ปลูกเอาไว้พันธุ์ยายรุ่น พันธุ์ปลูกปีหน้าแล้ว
ไปขุดมันก็ยังซุ่มๆ อยู่เด้
ครับ
มันบ่เห็น จังว่าไปเบิ่งมัน เอ้า โอ้ย คือจังฝนตกเข้าไปใหม่ๆ อันยายหน่วยว่า โอ้ย ตกแฮง